สวัสดีค่ะพ่อเคนค่
อ้าวอ้าว
สวัสดีครั
ะ
สวัสดีอ้าวอ้าว
บพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
อ้าว
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนเนาะค่ะ
ครับผม
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคลิปที่สามเป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้
อืม
ครับผมสุดท้ายแล้ว
ชม ที่มาตามคุณพ่อคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายที่เพิ่นสิให้เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ คุณพ่อฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่า
เออเออ
เว้าสู่ฟังแหน่คุณพ่อฝันจังไดนอ
โย่ฝันว่าอ่ามันก็เป็นหมู่เป็นพวกกันนะก็เพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นคนอั่นแก่กลัว
ครับ
ค่ะ
เพิ่นย่างมาหาเสียกับบ่นุ่งนี่จ้ะนี่
อืม
ค่ะ
เฮ้ยต้องไปหากินหาอย่างไรเด้อเว้ยเพิ่นว่าโอ้ขอไปหาตึกแหก็ได้ว่า
ค่ะ
อืม
มันได้บ่ล่ะปลาเพิ่นว่าก็ได้อยู่พอได้กินได้อยากนี่ล่ะว่า
ครับ
อืม
คันได้ก็ไปเฮาแหน่เว้ยเพิ่นว่า
อืม
จักสี่ห้าโตเพิ่นว่า
ค่ะ
สี่ห้าตัว
เออก็บ่หลายดอกแล้วว่า
อืม
เอาปลาไปเฮาเฮาก็บ่ซื้อเฮาจะให้อยู่เงินเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ว่าว่า
อืม
ยืดมายืนมือเขาแล้วจอกเห็นเลย
อืม
เสียก็บ่นุ่ง
ครับ
เสื้อก็บ่นุ่ง
ย่างมา เออเสียก็บ่นุ่ง
ค่ะ
ว้าว่ามาฝันแปลกกันเนาะนี่เนาะว่าว่าบ่เอาหลายเอาสี่ห้าโตก็เอา
ค่ะ
เอาสี่ห้าตัว
เออ อันเฮาจะให้อยู่ค่าเอาปลาไปให้แล้วว่า
อืม บ่แม่นเพิ่นบอกเลขบ่สี่ห้า
ฮะ
บ่แม่นเพิ่นบอกเลขคุณพ่อบ่สี่ห้า
นั่นนั่นนั่นจังว่าอันพิจารณาคักยังว่า
คุณพ่อกับฟันสั้นๆซ้ำนี่บ่คุณพ่อ
ค่ะ
เออ
ฟันสั้นๆซ้ำนี่
บ่ได้เอาหลายเอาสี่ห้าโตแล้วว่า
อืม
บ้านนี้ตัวปลาไปให้เฮาเฮาบ่ได้เอาไปซื้อเฮาก็จะเอาเงินให้โต
อืม
อืม
แล้ววางสิ
สิให้เงินพร้อม
เออ
แต่ในความฝันได้ล่ะบ่เงินบัดนี้
ฮะ
ได้บ่ในความฝันเพิ่นเอาเงินให้ล่ะบ่
บ่เด้ปลาก็บ่ทันเอาไปให้เนาะ
กำลังบอกอัน
ค่ะ
เออ
เป็นแค่การเว้าการ
เออ
อันนี้ซื่อๆเนาะปลาก็บ่ทันเห็น
เออ ปลาก็บ่ทันได้
เงินก็บ่ทันเห็น
เออ
บ้านนี่
มีแต่ว่าเอาไว้ให้แหน่สี่ห้าตัวเก่า
อืมบัดจั่งใดต่อคะคุณพ่อ
ฮะ
จั่งใดต่อความฝัน
ก็ฝันซ้ำนี้ก็ยังว่า
ฝันสั้นๆส่ำนี้
เออ
อืม
บ้านก็ให้เมียเมียขึ้นมาตีสอง
ครับ
ตีสองว่าก็มาบอกยายฟังว่าว่าฝันเกี่ยวกับไอ้คิดพอยมานี่จักไรหน่อยเนาะฝันจังไดเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิดื้อสิดื้ออยู่แนวแนวมันตีสองเนาะ
ค่ะ
ฝันไหนเพิ่นมาหาข่อยเสียกับบ่นุ่งว่าเออมาถามว่าไปจังไดมาจังไดหากินจังไดว่าซั่น
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็ไปตึกแหว่าได้บ่เพิ่นว่าได้ก็พอได้กินก็ได้ว่า
ค่ะ
โอ้คันคันมันนั่นเอาไปเฮาเนี่ยสี่ห้าโตแล้วว่า
อืม
เฮาบ่เอาซื้อหรอกก็สิให้อยู่เงินเพิ่นว่าว่า
ค่ะ
บาทมาพ้อกันโรงเรียนนี่บาทฮะอาทิตย์จอดก่อนจอดก่อนว่าเพิ่นเพิ่นไปขายตลาดนัดนะ
อืม มาเห็นกันกลางเวียน
ค่ะ
เออวงเวียนนี่ ลาดถามเราน่ะ
ครับ
พวกนั้นเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่บ่ฮู้ว่า
อืม
อืม
บาดนี่ พ่อเราเนี่ยเขาหนีไปแล้ว
อืม
จังไรจะมาถามอายุเฮาแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ข้อยฝันเกี่ยวกับเจ้าอืมเที่ยเจ้าให้โชคข้อยก็เลยว่า
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เว้าเรื่องฝันละสู่เราฟัง อายุเฮาก็เจ็ดสิบห้าแล้วเพิ่นว่า
เจ็ดสิบห้า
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 ปี อืม
เออ
อายุผู้ที่ฝันเกี่ยวเจ็ดสิบห้าปีเนาะ
เออ
ครับ
เออเจ็ดสิบห้าแล้วว่า
อืม เพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันเห็นเสือกับบ่ใส่
เสียก็บ่ใส่
อืม
อืม
ย่างมาถามย่างมาคุย
ย่างมาป้าโตมาหา
อืม
นี่
ค่ะ ที่แน่ๆอายุก็ต้องมาแท้คุณพ่อค่ะเพราะว่า
นั่นนะพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่าฝันเกี่ยวเนาะ
บาดนี้เราก็ว่าเราเบาหลายเอาสี่สี่ห้าโต
ค่ะ อีกคุ้มหนึ่งเนาะ
เพื่อจะมาเข้าสี่ห้าพี่บ่
ค่ะ อีกคุ้มหนึ่งก็สี่ห้าเนาะ
เออเออเออ นี่ล่ะ
ค่ะ ก็รับไปพิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออเออ
เพราะว่าเหมือนในๆเหมือนเพิ่นบอกเลขมาเนาะค่ะว่าเอาบ่หลายดอกเอาสี่ห้าโตเพิ่นว่าเนาะคุณพ่อ
เออ เอ อสิให้อยู่เงินนะวะ
ค่ะ ค่ะสิให้อยู่เงินเหมือนเว้าเป็นในๆให้กับ
เออ
ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
เออ
ได้รับชมรับฟังกับวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
มันมันสิเข้าแบบไหนจังวะ
ค่ะบัดตัวเลขที่คุณพ่อสิให้คุณพ่อสิให้ตัวใดแน่
ครับ
โยคันสมมติว่า สิไปตัด ปลาออกบ่
แล้วแต่คุณพ่อค่ะ เพราะว่าเป็นความฝันของคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อมักตัวใดในความฝันนี่ มักตัวใดเอาตัวนั้นเลยค่ะ
ในความฝันนี่คุณพ่อเห็นปลาอยู่บ่คุณพ่อ
อืมปลาปลาก็บ่ทันได้เลย
บ่ทันเห็นอยู่ เงินก็บ่ทันได้
เออก็ก็
อืม
ก็บอกกันว่าข้อยไปตึก แหแล้วว่ะ
ครับ
เออ
แต่ว่าเห็นแต่โตผู้เพิ่นมานี่
เออเห็นแต่เพิ่นมา
อืม
เพิ่นว่า คันได้เอาไปเฮาแหน่จักสี่ห้าโตแล้วว่ะ
ครับ
ค่ะ
สี่ห้าโต
เออ
สี่ห้านี่จังไดก็
เอาเอาจังซี่บ่เหรอ
สี่ห้า ครับว่าอย่างไรคุณพ่อเอาตัวไหน
เอาแบบนี้บ่ เก้า สี่ห้าไปซั่นบ่
เก้าสี่ห้า
แล้วแต่คุณพ่อค่ะ
ฮะ
คุณพ่อมักตัวใดจัดตัวนั้นค่ะ
เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าก็งาม
ตัด เพราะปลาก็บ่ทันได้นะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปลาก็บ่เห็น
เก้านี่มาจาก
เก้าสี่ห้า
เก้าก็คือผู้เฒ่า
อืมสี่ห้าคือเพิ่นเบา
อืม
เออ
เพิ่นมาว่าสี่ห้า
ค่ะ
เออ
เก้าสี่ห้า
สามตัวเก้าสี่ห้าเนาะ
บาดนี้อายุคันจะเอาอายุเพิ่นก็เจ็ดสิบห้าปี
อืม
เจ็ดสิบห้าปีค่ะอายุเลขสองตัวเนาะคุณพ่อ
เออเออ เออ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันตายเนาะเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
อ่า บ่บ่ยังเป็นคนอยู่
เก้า
ค่ะ
เออ
สี่ห้า
ก็แล้วก็เอาสี่ห้านำ
ครับ
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ คุณพ่อให้มาสามโตคุ้มเดียว
เออเออเออ
ครับ
เออ
แล้วก็สองโตคุ้มเดียว
เออ
รวมทั้งเบิดเป็นสามโตกับสองโตเนาะค่ะ
เออเออเออ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน
นี่ล่ะ เออลองเบิ่ง
ของพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ
ครับ
เป็นคลิปที่สามโค้ง
สุดท้ายแล้วเนาะ
ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายค่ะ
เออเออ
โค้งสุดท้ายแล้ว
ที่แอดสีมาตามคุณพ่อไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟัง
อืม
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคน
เออขอให้โชคให้หมาน
เบิร์ดสุกูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
เออ
ครับผม
บ่าวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมบ่
ครับผมความฝันของคุณพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแล้วเนาะครับเนาะก็ความฝันของคุณพ่อก็บ่ยาวเนาะครับเนาะแต่ว่าก็มีแนวทางมาฝาก
อืม อืม
เอฟ ซี พร้อมกับผม ซึ่งเป็นตีจากอายุเนาะคุณพ่อเนาะเป็นอายุกับผู้เฒ่ากับบ่หลายตัวกับผม
อืม
ตัวเลขของคุณพ่อนี่ก็เกี่ยวเนื่องกันมาตลอดกับผมกับคลิปแรกๆเนาะสาวหนิงเนาะบน
อืม
ค่ะ
นี้จากไกลกันกับผมเจ็ดห้าเจ็ดห้านี่ก็
นั่นแหละเออมันก็บ่ออกออกห่างกัน
คลิปแรก คลิปแรกคลิปสองนี่ก็วนๆอยู่นำตัวเลขตัวเดิมๆเนาะครับเนาะตัวเลขคุณพ่อถึงจะเป็นสามคลิปแต่ว่าตัวเลขคุณพ่อนี่ก็อยู่ในเกาะอยู่อยู่ในตัวเดียวกันครับผมคือเจ็ดห้าเก้าครับผม
วนอยู่กับตัวเก่าเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีหรอกมีก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ให้ เอฟ ซี ได้สุขได้ลาภกับคุณพ่อเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่
อ้าวอ้าว
ขอบ
ะ
สวัสดี
คุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะ เป็นความฝันของพ่อเคนในคลิปที่สามเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะพ่อเคนเพิ่นก็ได้ฝันเมื่อคืนนี้ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นหมู่เพิ่นเนาะค่ะบ่เคยฝันเห็นกันจักเทื่อเพิ่นว่าฝันเห็นหมู่แต่ว่าหมู่นั่นบ่ทันเสียชีวิตเนาะค่ะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ค่ะพ่อเคนเพิ่นว่าหมู่เพิ่นจั่งใดเสื้อก็บ่ใส่ย่างมาหาเนาะค่ะมือค้ำแอวเพิ่นว่าถามว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี้หากินหาอยากทางใดเนาะค่ะ ถามพ่อเคนพ่อเคนก็เลยว่านี่แล้วหาหว่านแหเพิ่นว่าค่ะพ่อเคนหาหว่านแหเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยถามพ่อเคนว่าได้อยู่บ่เพิ่นว่าถ้าได้นั่นก็เอามาให้แหน่จักสี่โตห้าโตเพิ่นว่าค่ะบ่เอาซื่อๆดอกเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะบ่เอาซื่อๆดอกสิให้เงินอยู่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเว้ากับพ่อเคนเนาะค่ะแล้วพ่อเคนเพิ่นก็ได้ตัวเลขค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขที่พ่อเคนได้มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านก็สิเป็นเก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าเลขสามโตค่ะพ่อเคนเพิ่นว่าหมู่เพิ่นนี่อายุหลายกว่าเพิ่นเนาะค่ะแต่นับถือกันเป็นหมู่เนาะค่ะเป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าน้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับเก่าใส่เนาะค่ะผู้เฒ่านั้นเว้าขึ้นว่าเอาปลามาให้จักสี่ห้าโตเนาะค่ะขอซื้อปลานำพ่อเคนจักสี่ห้าโตเนาะค่ะพ่อเคนก็เลยให้เป็นเก้าสี่ห้าเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะค่ะส่วนเลขสองโตค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดห้านี่เป็นอายุของคนที่ฝันเห็นเนาะค่ะ เป็นอายุของหมู่พ่อเคนค่ะ ที่เพิ่นฝันเห็นในความฝันค่ะ เสื้อบ่ใส่ย่างมามือค้ำแอวเนาะค่ะ มาถามพ่อเคนค่ะ พ่อเคนเพิ่นก็ได้อายุเนาะค่ะ ตัวเลขก็คือเจ็ดห้าเจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะ ที่เพิ่นฝัน เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ เป็นคลิปที่สามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อเคนนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขพ่อเคนกับเขาค่ะ เพิ่นให้มาเจ็ดเก้ากับเขาตรงๆเนาะค่ะ เจ็ดเก้าค่ะ แล้วงวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่พ่อเคนเพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัดกับหมุนนำตัดนำกลับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ